เบิ่งเด้อพี่น้องท้องฟ้ามืดอื้อคือมา ย้านฝนตกอีกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ มืดตึ๊ดตือเลยมืดตะลึดตึ๊ดตือเลยพี่น้องเบิ่งท้องฟ้า เบิ่งขี้เมฆพู้น ฝนก็สิมาอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ท้องฟ้ามืดตะลึดตึ๊ดตือเลย เขียวปื้อปื้อมาอีกแล้วท้องฟ้า เขียวมาเบิดแล้วท้องฟ้าเบิ่งแหน่ แหล่ปื้อปื้อมาเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ท้องฟ้า ท้องฟ้าสีครามเลยบัดนี้ ฝนสิตกแล้วฝนสิย้อยแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่ ฝนย้อยแล้ว พู้นลม ปลิวตึ้งตึ้งเลยลมมาแล้วพี่น้องเอ้ยลมมาแล้ว พู้นน่ะ พู้นขี้เมฆ เขียวปื้อปื้อเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ ย้านบ่รอดอยู่เด้อย้านฝนตกอยู่เด้อ พู้นต้นไม้ ลมพัดวือวือมาพู้น พู้นน่ะเขียวพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าเขียวคัก เขียวคักเขียวแหน่ อืม ท้องฟ้ามืด เบิ่งเด้อพี่น้องต้นอันนี้ ใบใหญ่ใหญ่ พู้นน่ะงามคือหยังถูกฝนแฮ่งงามคักเบิ่งใบใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเริ่ม เทิ่มเลยพี่น้องเอ้ยใบใหญ่ใหญ่ แต่ว่าต้นนี้บัดใบน้อยบ่ทันออกดอกอยู่ นี่ เบิ่งพี่น้อง ต้นอันนี้ เขาใกล้สิออกดอกแล้วเบิ่งดอกเขา อ้าฝนตกมาแล้วพี่น้องฝนตกมาแล้ว บักพริกป้าเดือนกำลังสิออกดอกกำลังงามเบิ่งบักพริก อันนี้บักพริกอั่นขี้นกเด้อพี่น้องนี่บักพริกขี้นก กำลังเป็นหน่วยน้อย โอ้ยฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้วพี่น้องเอ้ยฝน ฝน เบิ่งนก นกตัวน้อยน้อยนก เบิ่งนก จับอยู่เทิงกิ่งไม้ นกตากฝนอยู่ นกน้อยตากฝนพี่น้อง เบิ่งนกตัวน้อยน้อย นกน้อย นกน้อยทำรังแต่พอตัว บินไปแล้วนกน้อยตากฝน ฝนตก โอ้ยฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วพี่น้องเบิ่งฝนตกฟังเสียงฝนเด้อพี่น้องฝนตกมาอีกแล้ว พอมืดมาฝนก็ตกโอ้ยย้านมัน กล้วยหักเด้เนาะบัดนี้เนาะ สิได้หาแนวมาค้ำกล้วยไว้แล้วพี่น้องเอ้ยกล้วยย้านกล้วยหัก เขี้ยบักใหญ่โอนต้นเลยเบิ่งในกล้วยป้าเดือนนะ ย้านกล้วยหักเด้เนาะเนาะ เบิ่งฝนตก สิได้หาแนวมาค้ำกล้วยไว้ละย้านเขาอั่น อันหักเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่ลมมาโอนเอ็นย้านเขาหักสิไปหาอั่นไม้มาค้ำก่อนเด้อบัดนี้ ให้ฝนเซาก่อนบัดนี้สิค้ำก่อน กล้วยใหญ่นำขึ้นคุมื้อคุมื้อ เครือบักใหญ่โอนต้นเลยพี่น้อง ฝนตกจั่งซี้ย้านเขาโค่นเนาะ บ่แม่นหยังดอก เขาหนักเครือเขา อันต้นนั้นก็เอาไม้ไปค้ำไว้แล้ว ยังต้นนี้ ไปหาไม้มาค้ำไว้ก่อน เบิ่งฝนตก บ่ายมาฝนก็ตก บ่ได้รดน้ำต้นไม้ยากแล้วบัดนี้ ฝนตก ฝนตกคัก ฝนตกแน่พี่น้อง ฝนตกลงมาอย่างหนัก ฝนตกแรง น้องหน้าล็อกกลอนไว้หน่อยน้องหน้า เดี๋ยวมันประตูมันเปิด เบิ่งพี่น้องดอกกัน ดอกมะเขือพวงถือกันนั่นฝนเลยสิหุบลงอีก ว่างั้นกำลังงาม พุ่น มะเขือพวงป้าเดือนกำลังเป็นดอกงามงามพุ่นน่ะ ฝนตก ฝนตกฟ้าแจ้งมั้งเนี่ย ให้เบิ่งฝนเด้อพี่น้องเบิ่งสายฝนโปรยปราย อันกล้วยกำลังอันอันนั่นงามงามหน่วยบักใหญ่องโปงเองเป่งเลยถืกฝนแฮ่งงามคักพี่น้อง ถืกฝนแฮ่งงามคักหลายเบิ่งแหน่ เขี้ยบักใหญ่เลยพู้นน่ะ กล้วยงามคักงามแน่ เสียงนกน้อย พากันตากฝนฮ้องเจียวแจวจาวจาวอยู่ฮ้องเจียวจาวเจียวจาวอยู่พี่น้อง พู้นน่ะเสียงนก เสียงนกตากฝนฮ้องเจียวจาวเจียวจาวอยู่ ต้นนั้นอันนี้ต้นคูนขาวอั่นป้าเดือนเด้อพี่น้อง ใหญ่แล้ว เอามาปลูกตั้งเอามาเพาะไว้เบิ่งใหญ่ใหญ่ยาวป้าเดือนตัดยอดไว้แล้วก็ยังขึ้นอีกอยู่ อันนี้ต้นคูนขาวว่าสิเอาไปปลูกบ้านบ่ทันไปอยู่อีกต้นหนึ่งป้าเดือนเปลี่ยนใส่กระถางพู้นน่ะเอาไปตั้งไว้พู้น อันนี้ต้นคูนขาวเด้อพี่น้อง ใหญ่แล้วสิเอาไปปลูกทางใดดีน้อ ไปติดต่อหม้องใดน้อเอาไปปลูกเนาะหม้องสถานที่ราชการเนาะต้นคูนขาว ป้าเดือนสิเอามาเพาะไว้อีกหลายหลายอยู่เอาไว้ถ้าไปอั่นแจกเขาเจ้าปลูก นี่ต้นคูนขาวเด้อค่ะเด้อ ฝนซาลงแล้วบัดนี้ ฝนซาลงแล้วพี่น้อง เบิ่งงามงามต้นคูนขาวป้าเดือนเอามาเพาะไว้ เอาอั่น มาเกิดแกมกันกับอั่นต้นอันนี้ นึกว่ามันสิบ่เกิดป้าเดือนก็เลยเอาอั่นไว้ต้นนั้น ขมิ้นขาว ปีนี้ขมิ้นขาวป้าเดือนบ่ออกดอกเลยเขาออกหลายต้นโพดเขาเลยบ่ออกดอกให้ คุปีสิออกดอกปีนี้บ่เห็นออกดอกเลยปีนี้ ปีนั้นออกดอกงามงามดอกเขาดอกบักใหญ่คือกันกับดอกกระเจียวล่ะปีนี้ยังบ่ทันออกดอกปานใด อันนี้อั่น ต้นขมิ้นขาว อยู่กับต้นคูนขาว มีแต่แนวขาวขาวอยู่นำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ให้เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้า ฝนกำลังอั่นนั่นเบิ่งเบิ่งนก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 พี่น้องนก ให้เบิ่งนก นกนกพี่น้องนก นก เบิ่งนกเบิ่งนก นกมันบิน นกสองตัว เพิ่นเปียกฝนเพิ่นบินสั่นขนแต๊ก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 อยู่พู้น นกนกสองตัวเปียกฝน พู้น จับอยู่ต้นบักยมต้นนั้นนั่นพู้น พี่น้องนก มันนกสั่นขน ให้พี่น้องเบิ่งนกสั่นขน นกสั่นขนอยู่เทิงต้นไม้ เบิ่งนกพี่น้อง นกเปียกฝนสั่นขนอยู่พู้นน่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนกนำ เขาไปอาศัยอยู่ในต้นนั่น หมากยมเหรอ มันไปสั่นขนอยู่ในต้นหมากยมเหรอพี่น้อง นก มันสั่นขนแดกๆอยู่ จบคลิปอยู่หม่องอันนกสั่นขนนี่เด้อพี่น้อง พี่น้องสิได้เห็นนก ก็สิขออนุญาตจบคลิปอยู่หม่องนกนี่ล่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย บินไปก่อนเลย ได้จับภาพบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย บินไปแล้วนก ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งนกอันอยู่ใกล้ๆแหน่ว่าเลยบินไปซ้ำ โอ้ย บินไปแล้วนก สิลงมาอีกบ่น้อเนาะ พี่น้องเลยบ่เห็นนกซ้ำ นกบินไปแล้ว พุ้นเข้าไปในพุ่มต้นไม้พุ้นนะ เข้าไปในพุ้นแล้ว พากันบินหนีแล้ว บินไปพุ้นแล้วพี่น้อง ว่าสิให้เบิ่งอันงามๆแหน่ มือกดบ่ทันเลย ก็สิจบอยู่กับเครือกล้วยงามๆนี่ เอาพี่น้อง เอาจบเครือกล้วยนี่ล่ะเนาะ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ